สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Interstellar ในโลกอนาคตที่กำลังประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารและก็สภาพแวดล้อมที่เสื่อมโทรมอย่างรุนแรงเพื่อหาทางรอดพ้น นาซาได้ส่งทีมนักสำรวจผ่านรูหนอนเพื่อจะค้นหาดวงดาวที่เอื้อต่อการอาศัยอยู่นักสำรวจประกอบไปด้วยกัปตันคูเปอร์นักวิทยาศาสตร์อามิเลียและก็นักบินอวกาศอีกหลายคนและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเรื่องราวเริ่มต้นที่คูเปอร์อดีตวิศวกรและก็นักบินอวกาศที่ตอนนี้กลายมาเป็นชาวไร่ข้าวโพดเพราะองค์กรนาซาถูกยุบไปแต่หัวใจของเขาก็ยังคงเป็นนักบินอวกาศที่มีอุดมการณ์อยู่เต็มเปี่ยมเมื่อโลกของเราในเวลานี้กำลังประสบปัญหาอย่างหนักเนื่องจากค่าแรงโน้มถ่วงของโลกนั้นผิดปกติทำให้ในโลกเนี่ยไม่มีอาหารเหลืออยู่เลยปลูกพืชอะไรก็ไม่ขึ้นจะปลูกได้ก็แต่ข้าวโพดเท่านั้นที่ยังพอจะประทังชีวิตนำมาเป็นอาหารให้กับมนุษย์ได้และภัยธรรมชาติอย่างพายุฝุ่นก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้คนที่ขาดอาหารอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากขึ้นผู้คนจะเริ่มล้มตายบนโลกนี้มากขึ้นเรื่อยๆส่วนทางฝั่งของคูเปอร์เขาอยู่กับโดนัลด์ชายวัยสูงอายุพ่อของเขาส่วนภรรยาของเขานั้นตายไปแล้วแต่ว่าเขาก็ยังมีลูกชายก็คือทอมพี่ชายคนโตและก็เมิร์ฟน้องสาววัย10 ขวบที่โคตรฉลาดแม้เธอจะมีความคิดที่ไม่ตรงกับพ่อในบางเรื่องแต่ว่าเธอก็ได้เลือดพ่อมาเต็มๆและก็หลังจากที่องค์กรนาซาถูกยุบไปคูเปอร์ก็ผันตัวมาเป็นชาวไร่ปลูกข้าวโพดและก็คิดค้นเครื่องมือเทคโนโลยีมากมายเพื่อจะมาใช้ในไร่ให้เป็นประโยชน์และก็เอาชีวิตรอดจากโลกที่มันแย่ทุกวันนี้เช้าวันหนึ่งคูเปอร์ตื่นจากฝันร้ายและทุกคนในบ้านก็ตื่นนอนและก็ทานอาหารเช้ากันปกติเขาต้องไปโรงเรียนกับลูกๆเพราะว่ามีนัดประชุมผู้ปกครองอยู่ๆรถก็ยางแตกกลางทางแต่ไม่ทันได้เปลี่ยนยางจนเสร็จเขาก็พาลูกๆขับรถไปก่อนเพราะว่ามีเครื่องบินโดรนลำหนึ่งบินโฉบหัวเข้าไปเขาพาลูกๆขับรถไล่ตามเครื่องตรวจของกองทัพอากาศอินเดียที่นานๆจะบินผ่านมาสักทีเขาตั้งใจจะแฮกเครื่องบินลำเล็กนี้เพราะอาจจะเอามาใช้ประโยชน์ได้จากนั้นเมื่อเขาพาลูกมาถึงโรงเรียนคุณครูและผู้อำนวยการก็มาพูดกับเขาเพื่อจะพูดคุยเรื่องของทอมและก็เมิร์ฟลูกๆของเขาครูบอกว่าผลการเรียนของทอมนั้นไม่ได้เรื่องเลยและทอมเหมาะจะเป็นชาวไร่มากกว่าคูเปอร์เองก็รู้สึกไม่พอใจกับครูที่คัดชื่อของทอมออกจากการเข้าเรียนมหาลัยนอกจากนั้นครูเนี่ยก็ยังตักเตือนเรื่องของเมิร์ฟให้กับคูเปอร์ฟังว่าเมิร์ฟมีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนหลายครั้งเพราะเธอเอาเรื่องของการเหยียบดวงจันทร์มาพูดคุยกับเพื่อนบ่อยและครูเองก็ไม่เชื่อว่าการขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์และเทคโนโลยีต่างๆนั้นมีอยู่จริงและยิ่งโลกประสบปัญหาวิกฤตแบบนี้คุณครูและก็ผู้อำนวยการเนี่ยก็เลยมีความเห็นว่าการเรียนวิทยาศาสตร์นั้นไม่จำเป็นเท่ากับการเอาชีวิตรอดในโลกจริงๆและนั่นทำให้เขาเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าตัวเขาเป็นถึงนักบินอวกาศนาซาพอคูเปอร์กำลังจะกลับไปคุณพ่อเนี่ยก็ได้โทรเข้ามาบอกว่ารถไถที่บ้านเนี่ยมันเกิดอาการรวนทำให้ทำงานไม่ปกติเขาก็เลยต้องรีบกลับไปดูซึ่งอาจจะมาจากการมีคลื่นรบกวนหรือระบบเข็มทิศต่างๆผิดปกติซึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกคูเปอร์รู้สึกแปลกๆเขาขึ้นไปยังห้องนอนของเมิร์ฟและก็พบว่าชั้นหนังสือของลูกเนี่ยมันมีหนังสือบางช่องตกลงมาเมิร์ฟเชื่อมาตลอดว่ามันคือผีหลอกแต่คูเปอร์ก็บอกว่าผีน่ะไม่มีจริงหรอกแต่พอดูดีๆแล้วเมิร์ฟกลับคิดว่ามันคล้ายกับรหัสมอร์สที่พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่างกับเมิร์ฟวันต่อมาพายุฝุ่นก็เกิดขึ้น มันรุนแรงมากถึงขั้นทุกคนต้องเอาหน้ากากมาใส่เพื่อจะป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้ามาที่ร่างกายมากเกินไปทุกคนจำเป็นต้องรีบกลับบ้านเพราะมันอันตรายมากพายุฝุ่นนั้นทำให้มองไม่เห็นและทำให้ร่างกายแย่ลงเมื่อคูเปอร์กลับมาถึงบ้านเขาก็รีบพาลูกๆมาปิดหน้าต่างแต่บังเอิญเมิร์ฟนึกขึ้นได้ว่าหน้าต่างบนห้องน่ะยังไม่ได้ปิดเธอก็เลยวิ่งขึ้นไปคูเปอร์ก็เลยตามไปด้วยสองพ่อลูกขึ้นมาเห็นพายุฝุ่นที่พุ่งเข้ามาทางหน้าต่างแต่ที่แปลกมากกว่านั้นก็คือพายุที่ใกล้กับชั้นหนังสือของเมิร์ฟมันมีฝุ่นลอยตกลงมาเป็นแถวคล้ายกับจะบอกรหัสบางอย่างเมิร์ฟก็ยังคิดว่ามันเป็นผีหลอกแต่คูเปอร์ก็เริ่มสนใจแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ฝุ่นธรรมดาจากนั้นพายุฝุ่นก็เริ่มสงบลงคูเปอร์ก็เลยถอดรหัสจากฝุ่นตรงหน้าและก็บอกกับเมิร์ฟว่ามันคือปรากฏการณ์ของแรงโน้มถ่วงคูเปอร์ถอดรหัสออกมาว่ามันคือเลข binary เป็นเลขของพิกัดตำแหน่งเขาก็เลยกางแผนที่มาดูและก็พบกับพิกัดหนึ่งที่น่าสนใจแต่ก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนเขาก็เลยตัดสินใจขับรถไปตามพิกัดโดยที่ไม่รู้ว่าเมิร์ฟแอบขึ้นรถตามมาด้วยคูเปอร์ขับรถมาตามพิกัดในแผนที่จนมาถึงที่สถานที่แห่งหนึ่งมันลึกลับมากจนไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนแต่พอมาสุดทางกลับมีประตูเหล็กกั้นอยู่คูเปอร์ก็เลยจัดการตัดโซ่ประตูเหล็กแต่ก็มีเสียงคนออกมาจับตัวเขาและก็แยกตัวเมิร์ฟออกไปและคูเปอร์ก็ได้พบกับเอมิเลียสาวผมสั้นลูกสาวของดร.แบนศาสตราจารย์สูงวัยท่านหนึ่งที่ดูแลหน่วยงานลับของนาซาในตอนนี้คูเปอร์ถูกพาเข้ามาที่ฐานทัพลับของนาซาที่ถูกปิดกั้นเอาไว้เป็นสถานที่ปริศนาแต่เขาก็ยังคงไม่เชื่อเพราะคิดว่านาซาถูกรัฐบาลปิดทำการไปแล้วแต่ดร.แบนก็อธิบายให้กับเขาฟังว่านาซาถูกเรียกกลับมาทำงานอย่างลับๆเพราะประชาชนไม่ยอมที่จะให้ใช้งบประมาณไปกับการสำรวจนอกโลกแล้วแต่ที่ต้องสำรวจเพราะว่าตอนนี้ทั้งภัยธรรมชาติทั้งสัตว์ล้มตายปลูกพืชไม่ได้ผู้คนก็จะล้มตายไปด้วยเพราะไม่มีอาหารมนุษย์รุ่นสุดท้ายที่จะดิ้นรนอยู่ได้ก็คือรุ่นลูกของคูเปอร์ทำให้นาซาต้องกลับมาสำรวจดวงดาวใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะเจอดวงดาวใหม่ทำให้มนุษย์มีโอกาสรอดต่อมาดร.แบนก็พาคูเปอร์ไปดูรอบๆฐานทัพและก็ได้เจอเข้ากับยานเรนเจอร์ที่เป็นยานที่จะพุ่งออกไปสำรวจนอกโลกครั้งสุดท้ายและก็ยื่นข้อเสนอให้กับเขาเป็นคนควบคุมยานเรนเจอร์เพื่อสำรวจแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ตอบตกลงเพราะว่าเขามีลูกสาวที่ต้องดูแลและก็คิดว่าการไปครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกเลยดร.แบนและก็คณะก็อธิบายให้ฟังว่าพวกเขากำลังปฏิบัติการกอบกู้โลกอยู่ซึ่งอาจทำให้มนุษย์โลกในตอนนี้รอดชีวิตได้และคูเปอร์ต้องทำมันในครั้งนี้ขอให้คูเปอร์ร่วมมือกับพวกเขาและดร.แบนก็คิดว่ามีบางอย่างส่งคูเปอร์มาที่นี่เพื่อเลือกให้เขาเป็นคนปฏิบัติการในครั้งนี้ต่อมาด้วยความสงสัยของคูเปอร์นักวิทยาศาสตร์ของนาซาก็เลยอธิบายกับเขาฟังว่าตอนนี้โลกของเราค่อนข้างวิกฤตและก็ได้ตรวจพบว่ามีค่าแรงโน้มถ่วงบางอย่างอยู่บริเวณดาวเสาร์เราเลยส่งยานไปสำรวจดาวดวงใหม่อีกกาแล็กซี่หนึ่งว่ามีดวงดาวไหนที่ทำให้คนน่ะมีชีวิตอยู่ได้บ้างซึ่งเขาจะต้องผ่านรูหนอนเข้าไปเพื่อสำรวจดาวดวงนั้นซึ่งตอนนี้ก็มีนักบินและก็ยานอวกาศได้ออกสำรวจ3ดวงที่คาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ใหม่ของมนุษย์ได้และหน้าที่ของเขาก็คือออกไปสำรวจ3ดาวดวงนั้นว่ามีที่ไหนที่เหมาะสมจะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ซึ่งนักบินที่ถูกส่งไปก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่นั่นด้วยพวกเขามีอาหารเพียงพอและก็เข้าสู่การหลับจำศีลพวกเขาส่งสัญญาณมาถึงเราเพื่อจะเป็นช่องทางให้พวกเราเข้าไปปลุกพวกเขาให้ตื่นจากนั้นดร.แบนก็อธิบายกับคูเปอร์ฟังว่า เรามีแผนซึ่งมี 2 แผน แผน A และก็แผน B แผน A ก็คือไปสำรวจดาวดวงที่ 3 ที่มีโอกาสเป็นที่อยู่ของมนุษย์ได้มากกว่า และพวกเราจะกลับมาคำนวณค่าแรงโน้มถ่วงของโลกเพื่อส่งคนไปอยู่ดาวดวงใหม่ให้ได้ และแผน B ก็คือเรามีไข่ของมนุษย์ที่ถูกผสมอยู่แล้ว พร้อมจะเกิดมาเป็นชีวิตใหม่ และต้องไปสร้างอาณานิคมใหม่ที่ดาวดวงนั้น แต่เราต้องทิ้งมนุษย์โลกในตอนนี้ให้ตายอยู่ที่นี่โดยสภาพของโลกที่มันไม่ไหวแล้ว คูเปอร์จะต้องไปสำรวจด้วยตัวเองอยู่ดี หลังจากนั้นเขาก็พาเมิร์ฟกลับมาที่บ้าน เมื่อรู้เรื่องราวทั้งหมด เมิร์ฟก็รู้สึกไม่ชอบใจ เธอไม่อยากจะให้พ่อต้องจากไป เพราะว่าเธอรู้ดีว่าการที่พ่อบินไปนอกโลกมันอาจทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เจอพ่ออีก ทั้งโดนัลด์และทอมก็เข้าใจดี แต่เมิร์ฟอาจจะไม่เห็นด้วยเพราะเธอรักพ่อ คูเปอร์ก็เลยขึ้นไปเคลียร์กับลูกสาวให้เข้าใจว่าพ่อต้องไป เพราะนี่คือหน้าที่ที่ถูกเลือก และมันก็จะเป็นประโยชน์กับมนุษย์อีกหลายคน แต่เมิร์ฟก็ถอดรหัสบางอย่างได้คำว่าอยู่ที่นี่ ซึ่งอาจจะเป็นการบอกพ่อของเธอล่วงหน้าก็ได้ว่าให้อยู่ที่นี่ดีกว่า ก่อนที่เขาจะเดินทางไป เขาก็ได้มอบนาฬิกาให้กับลูกสาวไว้ และก็บอกว่าเวลาในอวกาศและที่ที่เขาจะไปนั้นไม่เท่ากับที่นี่ กว่าเขาจะเดินทางกลับมายังโลกอีกครั้ง เขากับเมิร์ฟลูกสาวน่ะก็น่าจะอายุเท่ากันแล้ว ซึ่งก็ทำให้เมิร์ฟน่ะไม่พอใจ แต่ด้วยหน้าที่เขาเลยต้องออกเดินทาง แม้ว่าลูกสาวจะขัดใจก็ตาม คูเปอร์ก็เลยลาพ่อและก็ทอมลูกชาย และก็บอกให้ดูแลน้องด้วยจนกระทั่งถึงวันที่เขาต้องออกเดินทางไปยังอวกาศ การเดินทางของเขาครั้งนี้จะมีนักบินอวกาศไปด้วยทั้งหมด 4 คน มีตัวของคูเปอร์ เอมิเลีย มีดอยนักบินหนุ่มหล่อ และก็รอมิลี่หรือว่ารอม นักบินหนุ่มผิวเข้ม ผู้ชำนาญเรื่องเส้นทางต่างๆบนอวกาศ และก็หุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าทรัส จากนั้นยานเรนเจอร์ก็พุ่งทะยานออกตัว เพื่อเชื่อมกับสถานีอวกาศที่อยู่นอกโลก ก่อนที่จะเดินทางไปยังดาวเสาร์ ซึ่งจากสถานีอวกาศไปยังดาวเสาร์จะต้องใช้เวลา 2 ปีบนโลก พวกเขาต้องเข้าสู่โหมด hypersleep ซึ่งเอมิเลียเนี่ยก็ปรึกษากับคูเปอร์ว่าดาว 3 ดวงที่พวกเขาต้องเดินทางไปก็คือ ดาวดวงแรกเป็นดาวของดรมิลเลอร์ที่อยู่ที่นั่น ดวงที่ 2 เป็นของดรแอดมัน ดวงที่ 3 ก็คือของดรแมน ก่อนที่คูเปอร์จะเข้านอนหลับยาว เขาก็ได้ส่งคลิปวิดีโอไปยังโลกเพื่อส่งข่าว และก็บอกลาเพื่อนอนหลับไปอีก 2 ปี ทางด้านของดรแบนที่อยู่บนโลก เขาก็มาหาเมิร์ฟเพราะรู้ว่าเธอเป็นเด็กฉลาด เลยต้องการจะให้เธอเนี่ยเข้ามาทำงานด้วย หลังจากเวลาบนโลกผ่านไป 2 ปี พวกเขาก็เดินทางมาถึงดาวเสาร์จนได้ คูเปอร์ตื่นขึ้นมาดูวิดีโอก็มีเพียงโดนัลด์และก็ทอมเท่านั้นที่ส่งคลิปมาทักทาย เพราะเมิร์ฟยังโกรธเคืองพ่ออยู่ จากนั้นเหล่านักบินอวกาศเนี่ยก็เดินทางผ่านรูหนอน เป็นทางลัดไปสู่อีกกาแล็กซี่หนึ่ง ซึ่งเมื่อยานเข้าสู่รูหนอน ทุกอย่างจะดำเนินไปเอง ไม่สามารถจะบังคับยานได้ มิติเวลาภายในรูหนอนนั้นเริ่มบิดเบี้ยว และเอมิเลียก็เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างในช่วงเวลาที่ยานเนี่ยกำลังผ่านรูหนอนเข้ามา และหลังจากนั้นไม่นาน ยานก็ผ่านเข้ามาอีกกาแล็กซี่หนึ่ง และทุกอย่างก็กลับมาปกติ เวลาต่อมาเมื่อทุกคนเดินทางมาถึงกาแล็กซี่หนึ่ง คราวนี้ทุกคนน่ะก็ได้รับสัญญาณจากยานที่ถูกส่งมาก่อนหน้านี้ และก็ประชุมกันว่าจะไปดาวดวงไหนก่อน ในตอนแรกทุกคนจะไปยังดาวของดรมิลเลอร์ก่อน เพราะคิดว่าดาวดวงนั้นอยู่ใกล้กับหลุมดำมาก และการที่ดาวของดรมิลเลอร์อยู่ใกล้กับหลุมดำจะทำให้เวลาบนดาวดวงนั้น1ชั่วโมงเท่ากับเวลาของโลก 7 ปี ซึ่งมันก็ใช้เวลามาก และคูเปอร์ก็เลยวางแผนขับยานอ้อมหลุมดำให้มากที่สุด เพื่อจะประหยัดเวลา ซึ่งทุกคนบนยานเนี่ยก็เห็นด้วย คูเปอร์ก็เลยใช้หุ่นอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเคทไปกับเขาด้วย และจะพยายามใช้เวลาอยู่บนดาวดวงนั้นไม่นาน ส่วนรอมกับหุ่นยนต์ทรัสก็คอยอยู่ที่สถานี เพื่อจะคอยวิเคราะห์ค่าแรงโน้มถ่วงไปหาดรแบนบนโลก จากนั้น 3 คนที่เหลือก็เดินทางมาถึงดาวของดรมิลเลอร์ หุ่นยนต์เคสก็เดินทางสำรวจก่อนอย่างเร็วที่สุด เพราะเวลาที่ดาวดวงนี้ 1 ชั่วโมงจะเท่ากับเวลาบนโลก 7 ปี พอดอยกับเอมิเลียลงไปสำรวจก็ไม่เจอใครเลย พบแค่ซากยานอวกาศที่ตกอยู่เท่านั้น เอมิเลียเลยจะเก็บซากยานนั้นขึ้นมา เพราะว่าเธออยากได้ข้อมูลที่อาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้ แต่ทุกอย่างก็ไม่ราบรื่นเหมือนที่พวกเขาคิด เพราะว่าตอนนี้ดวงดาวนี้มีคลื่นลูกใหญ่ที่กำลังจะซัดมาที่ยานของพวกเขา เอมิเลียเลยพยายามจะกลับขึ้นไปบนยาน และเคสก็มาช่วยไว้ทัน แต่ว่าดอยที่กำลังยืนดูคลื่นลูกใหญ่อยู่นั้นก็ไม่สามารถจะกลับขึ้นมาทันทำให้เขาต้องสละชีวิตตัวเองลงที่ดาวดวงนี้ ส่วนคูเปอร์และก็เอมิเลียเนี่ยก็ยังรอดชีวิตอยู่ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้น้ำน่ะเข้ามาที่ยานแล้ว ซึ่งพวกเขาก็สันนิษฐานว่าดรมิลเลอร์เนี่ยอาจจะจอดยาน และก็โดนคลื่นซัดจนตาย และก่อนที่คลื่นลูกใหญ่จะซัดมาอีกครั้ง คูเปอร์ก็เร่งเอาน้ำออกจากยาน และก็บินออกไปได้ทัน ทางฝั่งของรอมที่อยู่ที่สถานี ซึ่งตอนนี้เขาเนี่ยแก่ลงมาก เพราะเวลาผ่านไปประมาณ 23 ปีแล้ว ตลอดระยะเวลา 23 ปี รอมก็บอกว่าเขาพยายามจะหาค่าแรงโน้มถ่วง เพื่อจะส่งคนไปยังโลกตลอดเวลา และคูเปอร์เองก็เริ่มคิดถึงลูกๆแล้ว เขาก็เลยกลับมาเปิดดูวิดีโอตลอด 23 ปี ที่เขาเนี่ยได้รับมา ซึ่งในเวลานี้บนโลกทอมก็มีภรรยาและก็ลูกแล้ว ส่วนเมิร์ฟก็มีอายุเท่ากับพ่อของเขาในตอนนี้ และเมิร์ฟเองก็มีความหวังว่าเธอจะได้เจอกับพ่อของเธอ ในวันที่เธออายุเท่ากับพ่อพอดี คูเปอร์เห็นวิดีโอแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจ จนทำให้เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่ บนโลกตอนนี้เมิร์ฟเนี่ยเข้ามาทำงานกับดรแบนแล้ว เพื่อช่วยแก้สมการแรงโน้มถ่วงที่ถูกส่งมา และก็รอวันที่คูเปอร์จะกลับมาที่โลกอีกครั้งหนึ่ง แต่เมิร์ฟก็ไม่สามารถจะแก้สมการได้ตลอดเวลาหลายปีจนกระทั่งเธอสงสัยเรื่องสมมติฐานของเวลาว่ามันควรจะเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งเมิร์ฟเองก็สงสัยว่าดรแบนปิดบังอะไรบางอย่างไว้ทำให้เธอต้องแก้สมการเดิมๆมาตลอดหลายปี ทางฝั่งอวกาศ ตอนนี้ทุกคนประสบปัญหาเพราะเชื้อเพลิงที่มีอยู่อาจจะไม่พอที่จะเดินทางไปยัง2ดาวที่เหลือได้ และพวกเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปยังดาวของดรแมนเพราะมีสัญญาณถูกส่งมาตลอด ตอนนี้เสียงเริ่มแตกเป็น2ฝั่ง เพราะว่าคูเปอร์อยากเดินทางไปยังดาวของดรแมน และเพราะว่าดาวดวงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับหลุมดำมากเกินไป เอมิเลียก็เลยอยากเดินทางไปที่ดาวของดรเอ็ดมัน ซึ่งในตอนนี้คูเปอร์เนี่ยก็ได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วดรเอ็ดมันน่ะเป็นแฟนหนุ่มของเอมิเลีย ทางด้านของโลก ในตอนนี้เวลาผ่านไป 23 ปี โลกน่ะเริ่มแย่ลงมาก ผู้คนไม่สามารถจะปลูกพืชหรือว่าข้าวโพดได้อีกแล้ว ทอมที่อยู่บนโลกเขามีลูกแล้ว ลูกชายของเขาป่วยอาการไม่ค่อยดี เพราะว่าฝุ่นที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนดรแบนที่อายุมากแล้วกำลังจะตายในไม่ช้า เขาบอกกับเมิร์ฟว่าความจริงแล้วเขาตั้งใจจะใช้แผน B ตั้งแต่แรก โดยการตั้งเผ่ามนุษย์ขึ้นมาใหม่ และทิ้งคนบนโลกให้ตายจนหมด และไม่นานเขาก็ตาย ทิ้งคำถามที่คาใจไว้ให้กับเมิร์ฟมากมาย จากนั้นเมิร์ฟเนี่ยก็พยายามส่งข่าวให้กับพ่อเธอได้รู้ ซึ่งในตอนนี้คูเปอร์เนี่ยก็เริ่มเดินทางไปที่ดาวของดรแมนแล้วหลังจากนั้นพวกเขา3คนเนี่ยก็เดินทางมาถึงดาวของดรแมนที่อากาศหนาวเย็นเป็นอย่างมาก และก็พบกับฐานทัพของดรแมน พวกเขาก็ไปหาด็อกเตอร์และก็ทดลองปลุกด็อกเตอร์ที่กำลัง hyper sleep อยู่ ด็อกเตอร์ก็ดีใจที่สามารถตื่นขึ้นมาได้ เขาเล่าว่าเขาน่ะตั้งใจจะนอนรอความตายที่นี่ เพราะว่าน้ำหมด อาหารก็หมด เชื้อเพลิงก็หมด และเขาก็บอกว่า ดาวที่เขามาสำรวจนี้เป็นดาวที่มีอากาศหนาวมากทั้งกลางวันและก็กลางคืน กลางวันยาวนานถึง 67 ชั่วโมง และกลางคืนก็ยาวนานถึง 67 ชั่วโมงเช่นกัน ดาวดวงนี้เป็นดาวที่มีอากาศหายใจน้อย และเขาก็ส่งข้อมูลกลับไปยังโลก และจากนั้นหุ่นยนต์เคสก็ส่งคลิปวิดีโอของเมิร์ฟที่ติดต่อมาบอกว่าแผนของดรแมนเนี่ยเป็นแผนลวงโลกที่จะทิ้งให้เธอและก็มนุษย์ทุกคนตายอยู่บนโลก และดรแมนก็บอกว่าที่จริงแล้วดรแมนน่ะตั้งใจจะทำแผน B มากกว่า ก็คือการตั้งอาณานิคมใหม่ สรุปแล้วคูเปอร์และทุกคนถูกดรแมนหลอกมาตลอดทั้งชีวิตเพื่อให้สร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ โดยทิ้งคนบนโลกให้ตายไปอย่างช้าๆ คูเปอร์ก็ไม่โอเคมากกับการต้องจากลาครอบครัว ทางด้านของโลก ตอนนี้ทุกคนกำลังอพยพเพื่อความอยู่รอด เมื่อพยายามหาคำตอบว่าทำอย่างไงต่อไปเพื่อจะให้ทุกคนบนโลกเนี่ยอยู่ได้ เธอนึกถึงบ้านหลังเก่าที่เธอเคยอยู่ และก็นึกถึงชั้นหนังสือที่มีหนังสือหล่นลงมา และเธอก็คิดว่ามันเป็นผี แต่ที่จริงแล้วนั่นอาจจะเป็นคำตอบที่เธอกำลังหาอยู่ก็ได้ จากนั้นบนยานคูเปอร์เนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะกลับมาหาลูกอย่างโลก แต่ดรแมนเนี่ยก็หลอกให้คูเปอร์เดินมาที่หน้าผา และก็ผลักเขาลงไป ที่แท้จริงแล้วดาวดวงนี้ไม่มีอะไรที่ทำให้คนอยู่ได้เลย ดรแมนปลอมข้อมูลขึ้นมาเองทั้งหมดเพื่อจะรอให้คนเข้ามาช่วย เขาน่ะจะต้องรอดโดยการทำร้ายคูเปอร์ และก็หวังให้ขาดอากาศหายใจตาย พร้อมกับทิ้งทุกคนให้ตายที่นี่ แต่เอมิเลียเนี่ยก็ช่วยเขาไว้ซะก่อน ส่วนทางฝั่งของรอมน่ะกลับถูกระเบิดไปกับยานอีกลำหนึ่ง หลังจากนั้นดรแมนที่หนีมา ก็ขับยานอีกลำเพื่อหวังจะเทียบต่อยานกับสถานีอวกาศเอนดูแรนซ์เพื่อจะเอาชีวิตรอด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ก็เลยเชื่อมต่อยานในรูปแบบที่ไม่สมบูรณ์ ก่อนที่เขาจะเปิดประตูนิรภัยทำให้ความดันในอากาศลดลง และนั่นก็ทำให้ยานของเขาระเบิดกลางอากาศ ทางฝั่งของคูเปอร์ก็ตั้งใจจะมาเทียบต่อยานเอนดูแรนซ์ที่ลอยเหวี่ยงไปมา และสุดท้ายเขาก็ทำได้ เขาสามารถพายานออกไปจากดาวดวงนี้ และหลังจากออกมาได้แล้ว เรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือ ยานกำลังจะถูกดูดไปยังหลุมดำ และเมื่อเชื้อเพลิงไม่พอที่ยานจะกลับไปที่โลกได้แล้ว แผนของเขาก็คือการปล่อยยานตัวเองให้ถูกดูดไปตามวงโคจรของหลุมดำ แล้วก็พาทรัสไปเก็บข้อมูลในหลุมดำด้วย คูเปอร์ดีดยานของเขาผ่านหลุมดำ ซึ่งก็กินเวลาไปกว่า 50 ปี และก็ปลดยานของตัวเองออก เพื่อจะให้ยานของเอมิเลียไปต่อที่ดาวของดรแอดมันได้ หลังจากที่ทรัสถูกส่งไปกับยานเพื่อจะเก็บข้อมูลในหลุมดำ คูเปอร์ก็พาตัวเองไปในหลุมดำด้วย แรงโน้มถ่วงในหลุมดำนั้นแรงมาก จนยานเขาเริ่มเสียหาย และก็ใช้งานไม่ได้ ร่างของคูเปอร์เนี่ยก็ล่องลอยไปตามวงโคจรของหลุมดำ ผ่านบางสิ่งบางอย่างที่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร และทุกอย่างเนี่ยก็พาตัวเขามาที่มิติที่ 5 นั่นก็คือห้องนอนของลูกสาวตัวเอง ที่แท้จริงแล้วเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าตัวเขาเอง สัญญาณต่างๆบนชั้นหนังสือ ก็คือเกิดจากคูเปอร์ที่ส่งสัญญาณมาให้กับลูกสาวเขาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเลข binary หรือรหัสมอร์สซึ่งมันคือหนึ่งในมิติเวลาที่น่าอัศจรรย์มาก ที่แท้จริงแล้วผีที่เมิร์ฟกลัวมาตลอดก็คือพ่อตัวเอง พ่อที่พาตัวออกไป และก็ส่งสัญญาณมาให้เธอได้ช่วยทุกคนบนโลก ทางด้านของเมิร์ฟที่กลับมาเผาไร่ข้าวโพดเพื่อจะล่อให้พี่ชายตัวเองออกไป และก็พาหลานชายหนีไปด้วยกัน เธอเข้ามาในห้องนอนอีกครั้ง และก็พบกับชั้นหนังสือ และก็นาฬิกาที่พ่อทิ้งไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ตอนนี้เมิร์ฟโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เธอสังเกตเห็นนาฬิกาของพ่อที่มีเข็มวินาทีขยับได้ ซึ่งก็เป็นรหัสมอร์สจากพ่อที่ส่งมาจากอีกหนึ่งมิติเวลาทำให้เธอได้รับข้อมูล จากนั้นไม่นานหุ่นยนต์ทรัสก็ส่งสัญญาณให้กับคูเปอร์ได้รู้ และก็ส่งข้อมูลต่างๆให้กับเขา และเขาก็ส่งรหัสมอร์สมาให้กับเมิร์ฟผ่านนาฬิกาข้อมือ เพื่อถอดรหัสและก็แปลงข้อมูลเพื่อช่วยกู้โลก ทุกอย่างถูกกำหนดไว้อย่างพอดิบพอดี เมิร์ฟยิ้มและก็รู้ว่าผีตัวนั้นน่ะก็คือพ่อของเธอ เธอถอดรหัสและก็แก้สมการ เธอเก็บข้อมูลจากพ่อของเธอเพื่อจะมาช่วยโลกไว้ และตอนนี้คูเปอร์ก็รู้แล้วว่าคนที่สร้างสิ่งพวกนี้มาก็คือพวกเขา และจากนั้นร่างของคูเปอร์ก็หลุดออกมาจากบริเวณดาวเสาร์และก็ตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาล คูเปอร์ก็งงมากว่าเขาฟื้นมาอยู่ที่ไหน เพราะเมืองนี้มีรูปร่างกลับหัวกลับหางแบบแปลกๆ คุณหมอเนี่ยก็เลยบอกว่าที่นี่คือสถานีคูเปอร์ ผู้ก่อตั้งก็คือเมิร์ฟลูกสาวของเขา ตอนนี้บนโลกก็เท่ากับว่าคูเปอร์มีอายุ 127 ปีแล้ว และเมิร์ฟก็แก่ชราลงมาก สองพ่อลูกเนี่ยก็ได้พบกันอีกครั้ง เมิร์ฟเธอบอกกับพ่อว่าที่เธอสร้างที่นี่ขึ้นมาได้ก็เพราะว่าพ่อ และก็มีความหวังว่าพ่อเธอเนี่ยจะกลับมาหาอีกครั้งในวันนี้ แม้ว่าเธอจะแก่ชราลงมากแล้วก็ตาม กับเวลาบนโลกที่เดินไปอย่างรวดเร็ว และคูเปอร์ก็ยังได้เจอกับหุ่นทรัสที่ถูกเก็บมาด้วย เธอรู้สึกดีใจที่ได้เจอกับพ่ออีกครั้ง ตอนนี้เธอมีลูกหลานมากมาย ที่จะคอยส่งเธอในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เธอบอกให้พ่อน่ะเดินทางไปที่ดาวเอ็ดมัน ที่ที่เอมิเลียเดินทางไปที่นั่น เพราะที่นั่นเอมิเลียอยู่อย่างโดดเดี่ยว และกำลังตั้งหลักปักฐานที่นั่น เพื่อสร้างอาณาเขตต่อไป และคูเปอร์ก็ออกเดินทางอีกครั้ง ซึ่งคูเปอร์เนี่ยก็ไปด้วยความหวังและความสุขกับการมีชีวิตอยู่ของมนุษย์โลกที่ยังคงสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ โดยเทคโนโลยีมากมาย ที่นักวิทยาศาสตร์และก็นักบินอวกาศหลายคนน่ะได้สละชีวิตลงไปเพื่อจะหาคำตอบและก็สร้างมันขึ้นมา และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันเป็นหนังที่มีความกลมกล่อมทั้งเนื้อหาปมปัญหา ดราม่า และก็จังหวะการดำเนินเรื่อง ทุกอย่างที่ผู้กำกับได้ใส่มานะครับมันสอดคล้องกันจนหมด และก็เกิดเป็นผลงานชิ้นเอกของเรื่องนี้ขึ้นมา และตัวหนังนะครับก็ยังมีความเป็นไซไฟตามหลักความจริงด้วย เพราะว่าเราจะเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตภูมิอากาศที่กำลังแปรปรวน สิ่งแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน รวมถึงหลักวิทยาศาสตร์บนอวกาศ อย่างเช่นหลุมดำ ดาวเคราะห์ หรือความเร็วแสง และก็ความเป็นไซไฟของหนังเรื่องนี้แหละ ที่ทำให้ผมชอบโคตรๆสุดท้ายนะฮะหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจาก IMDb ไป 8.7 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไป 73%และถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ